Nai phonดูเลย สวัสดีครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยลุ้นอัยการสูงสุดชี้ชะตาไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน รายละเอียดในคลิป ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญภายใต้แผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกผ่านพื้นที่ห้าจังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรีและระยอง แต่ปัจจุบันทั้งสองโครงการยังติดปัญหาการแก้ไขร่างสัญญาร่วมทุนตลอดจนการเจรจากับเอกชนที่ยังไม่ได้ข้อยุติ เจรจากันมาหกปีแล้วครับนี่จะเข้าปีที่เจ็ดแล้ว แม่เจ้านะครับผม นายวิริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ความคืบหน้าการแก้ไขร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดหรือว่าบริษัท ซี พี นั่นแหละครับผม ขณะนี้ได้รับทราบว่าอัยการสูงสุดตอบกลับ มาที่การรถไฟแห่งประเทศไทยแล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างรอรับเอกสารอย่างเป็นทางการจากอัยการสูงสุดคาดว่าจะได้รับภายในสัปดาห์นี้ สาธุ เราได้มีการติดตามความคืบหน้าจากอัยการสูงสุดอย่างต่อเนื่อง หากการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับเอกสารดังกล่าวแล้ว เบื้องต้น จะนำข้อเสนอแนะในการแก้ไขสัญญาจากอัยการสูงสุด ไปหารือกับบริษัทเอกชนคู่สัญญาเพื่อพิจารณาว่าสามารถยอมรับการแก้ไขดังกล่าวได้หรือไม่ หากการหารือกับเอกชนได้ข้อสรุปตามที่อัยการสูงสุดตอบกลับ ก็ไม่ต้องส่งไปที่อัยการสูงสุด หมายความว่า พออัยการสูงสุดส่ง แก้แก้ไขสัญญาแก้ไขร่างสัญญาแล้วเสร็จ ส่งมาให้การรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วนะครับการรถไฟยังจะต้องเอาไปคุยกับ บริษัท ซี พี อีกครั้งหนึ่ง ว่าเห็นด้วยหรือเปล่ากับแก้ไข ร่างสัญญาดังกล่าว นัยยะก็คือถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องส่งไปที่อัยการสูงสุดอีกโอ้ มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ สุดยอดจริงๆนะ ขณะเดียวกันหากทั้งสองฝ่ายสามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ โดยไม่ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมจากข้อเสนอของอัยการสูงสุด จากนั้นจะส่งร่างสัญญาร่วมลงทุนฉบับแก้ไข ไปยังคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย รับทราบ และเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือว่ากพอ หรือบอร์ด อี อี ซี พิจารณาต่อไป ขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะยุ่งยากวุ่นวายมากมาย นะครับ ทั้งนี้ตามแผนสกพอ จะเสนอร่างสัญญาดังกล่าวต่อคณะอนุกฎหมายของสกพอภายในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเสนอต่อบอร์ด อี อี ซี เห็นชอบการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนภายในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ความเห็นชอบการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน และสามารถลงนามแก้ไขสัญญาภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอดคล้องกับนายจุฬาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพนะครับ หรือ อี อี ซี กล่าวว่าการแก้ไขร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เมื่ออัยการสูงสุดตรวจร่างสัญญาแล้วเสร็จ จะส่งกลับมาที่การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณา เนื่องจาก เป็นคู่สัญญาของเอกชน คาดว่า อัยการสูงสุดตอบกลับภายในสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามขั้นตอนการรถไฟแห่งประเทศไทย จะนำความเห็นดังกล่าวของอัยการสูงสุดไปหารือร่วมกับเอกชนคู่สัญญา หากได้ข้อสรุป ที่ทุกฝ่ายเห็นชอบร่วมกัน ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือบอร์ด อี อี ซี พิจารณาเพื่ออนุมัติภายในเดือนสิงหาคมนี้ ก่อนเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป ส่วนการลงนามเซ็นสัญญาจะเริ่มได้เมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับการนัดหมายระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและเอกชนซึ่งทาง อี อี ซี จะเข้าร่วมเป็นพยานในพิธีลงนามหรือไม่นั้นคงต้องรอให้ทางคู่สัญญาเป็นคนเชิญ เพราะตามกฎหมายเราไม่ได้เป็นคู่สัญญาโดยตรงนายจุฬากล่าวนะครับ นายจุฬายังกล่าวต่ออีกว่า ขณะที่ความคืบหน้าโครงการพัฒนาสนามบินอุตภเปาและเมืองการบินภาคตะวันออก วงเงินลงทุนรวมประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท หลังจากบอร์ด อี อี ซี รับทราบปัญหาอุปสรรค และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หลังการลงนามสัญญาร่วมทุน โครงการดังกล่าว โดยมอบหมายให้สกพอเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหมด บนพื้นฐานความสมเหตุสมผลเพื่อให้สามารถดำเนินโครงการ และเกิดการลงทุนได้จริงนั้นปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดหรือ ยู ที เอ โดยเฉพาะในประเด็นการขอขยายระยะเวลาในการรับงานก่อสร้างออกไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมนี้ เพราะที่ผ่านมายังติดเรื่องไฮสปีดสามสนามบิน จากเดิมที่กำหนดออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงานหรือว่า เอ็น ที พี นะครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการปรับลดขนาดการลงทุนของโครงการ เรื่องการเจรจาในโครงการนี้ต้องใช้เวลา ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการปกติของการบริหารสัญญา เพราะต้องหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ทั้งสองฝ่าย ซึ่งเราก็พยายามเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ดีตามกระบวนการหากการเจรจาร่วมกับเอกชนในโครงการสนามบินอู่ตะเภาได้ข้อยุติ จะต้องรายงานต่อบอร์ด อี อี ซี พิจารณาถึงความคืบหน้าการดำเนินงานด้วย แต่หากมีการแก้ไขสัญญาจะต้องนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพิ่มเติมเช่นกัน นอกจากนี้ในประเด็นที่เอกชนได้ส่งหนังสือมาถึง อี อี ซี ไม่ขอให้ขยายเวลาส่งมอบหนังสือให้เริ่มงานเกินไปจากวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงจะใช้สิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากการดำเนินโครงการล่าช้าเป็นวงเงิน ห้าพันเก้าสิบเก้า ล้านบาทนั้น เรื่องนี้ ยู ที เอ หมายถึงว่าบริษัทผู้รับจ้าง สนามบินอู่ตะเภานะครับ ยู ที เอ ไม่ได้ยื่นหนังสือเรียกค่าเสียหาย แต่เป็นการส่งหนังสือแจ้งรายละเอียด เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโครงการแล้วบางส่วน ซึ่งไม่ได้มีการบอกเลิกสัญญาตามที่เป็นข่าวนะครับ ไม่ได้บอกเลิกสัญญานะ แต่เขาบอกว่าเขาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับที่เขาลงทุนไปแล้วบางส่วนเนี่ยในขณะที่ในขณะที่รอเชื่อมสามสนามบินเนี่ยสุวรรณภูมิดอนเมืองมาถึงอู่ตะเภาเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการนั่นนะครับ แต่บริษัท ยู ที เอ เขาก็ก่อสร้างหรือว่าดำเนินการก่อสร้างบางส่วน เขาก็เอารายละเอียดตรงนี้ไปยื่นให้กับคปอนะครับ ได้รับทราบนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายตามที่เป็นข่าว แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ